สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้เรามาทำเมนูต้มกะทิหัวปลีบอกเลยรสชาติอร่อยเข้มข้นมากๆ ก่อนไปดูขั้นตอนการทำฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับครัวสนามด้วยนะครับ ขั้นตอนแรกให้เราเตรียมน้ำสำหรับแช่หัวปลีเพื่อไม่ให้ดำนะครับ ใส่เกลือป่นลงไป 1 ช้อนชากับบีบมะนาวลงไป 1 ลูกเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปหั่นหัวปลีกันเลยครับ หัวปลี1หัวนะครับ ให้เราหั่นเป็นชิ้นๆตามชอบได้เลยครับ ให้เราหั่นแกนกลางกับนมปลีออกเลยนะครับ ผมจะไม่ใช้นะครับ ส่วนถ้าเพื่อนๆจะใช้นะครับ ก็สามารถนำไปต้มได้เหมือนกันนะครับ หั่นหัวปลีเสร็จแล้วนะครับ ให้เรานำหัวปลีของเราไปแช่น้ำเกลือมะนาวที่เราผสมไว้นะครับ จนกว่าเราจะใช้นะครับ วิธีนี้จะทำให้หัวปลีของเราไม่ดำนะครับ ขั้นตอนนี้เรามาตำเครื่องแกงกันเลยครับ พริกไทยเม็ดครึ่งช้อนโต๊ะ บดพริกไทยเม็ดของเราให้ละเอียดเลยครับ พริกไทยเม็ดละเอียดแล้วนะครับ ตามด้วยหอมแดง5หัว ตำให้เข้ากันเลยครับ กะปิ1ช้อนโต๊ะ ให้เราตำให้เข้ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ตำเครื่องแกงละเอียดเข้ากันดีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปทำต้มกะทิหัวปลีกันเลยครับ หัวกะทิ 300 ml ให้เราแบ่งครึ่งใส่กระทะเลยครับ และตามด้วยเครื่องแกงนะครับ ผัดให้เข้ากันนะครับ ผัดให้เครื่องแกงของเราสุกหอมเลยครับ ให้เราใช้ไฟอ่อนในการผัดนะครับเพื่อนๆ เครื่องแกงสุกหอมแล้วนะครับ ปรุงรสชาติเลยครับ น้ำตาลมะพร้าว 1ช้อนโต๊ะครึ่ง น้ำมะขามเปียก 3 ช้อนโต๊ะ แล้วให้เราคนให้เข้ากันนะครับ รอให้น้ำแกงของเราเดือดก่อนนะครับ ขั้นตอนนี้ให้เราปรับมาใช้ไฟกลางนะครับ น้ำแกงของเราก็เดือดแล้วนะครับ ให้เราใส่หัวปลีที่เราแช่น้ำไว้ลงไปเลยครับ แล้วให้เรารีบคนหัวปลีของเราให้จมน้ำแกงเลยนะครับ เขาจะได้ไม่ดำนะครับ ให้เราต้มจนหัวปลีของเราสุกสลดนะครับเพื่อนๆ และน้ำแกงเดือดอีกรอบนึงนะครับ ตอนนี้หัวปลีของเราก็สุกสลดและน้ำแกงเดือดแล้วนะครับ ให้เราใส่ปลากระบอก 3 ตัว น้ำหนักอยู่ที่ 500 กรัม หั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้นะครับ ปลากระบอกผมก็ล้างทำความสะอาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่ปลาลงไปแล้วไม่ต้องคนนะครับ เพราะเขาจะคาวนะครับ ถ้าเราไปคนนะครับ ขั้นตอนนี้ให้เราปรับมาใช้ไฟกลางค่อนอ่อน ค่อยๆต้มไปจนเนื้อปลาของเขาสุกนะครับ ตอนนี้เนื้อปลาของเราก็เริ่มสุกแล้วนะครับ ให้เราใส่หัวกะทิที่เหลือลงไปเลยครับ แล้วให้เราคนให้เข้ากันนะครับ ต้มต่อให้เนื้อปลาของเราสุกดีเลยนะครับ ตอนนี้เนื้อปลาของเราก็สุกดีแล้วนะครับ ให้เราใส่พริกจินดาแดงหั่นแฉลบ 5 เม็ดลงไปเลยครับ และตามด้วยยอดชะอม 1 กรัมนะครับ แล้วให้เราคนเบาๆมือนะครับ คนให้ชะอมของเราจมน้ำแกงนะครับ เสร็จแล้วปิดแก๊สลงจานจัดเสิร์ฟได้เลยครับเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะครับ เมนูต้มกะทิหัวปลีสูตรครัวสนามสีสันสวยงามหน้าตาน่ารับทานมากเลยนะครับ เมนูนี้นะครับเป็นเมนูข้าวบ้านๆที่ทำง่าย จะมีความหอมอร่อยเข้มข้นรสชาติละมุนลิ้นมากๆเลยนะครับเพื่อนๆก็ลองไปทำทานกันดูนะครับ วันนี้สวัสดีครับสุดยอดมากครับ เมนูนี้